สวัสดีค่ะ มาพบกันนะคะในวิชาคณิตศาสตร์นะ อ่ะ โอเค วันนี้ KruMon จะมาทบทวนเรื่องการคูณจำนวน2หลักนะคะ ก็จากครั้งที่แล้วก็ได้เรียนผ่านไลฟ์ไปนะ แต่ว่าอาจจะติดขัดเรื่องของอุปกรณ์นะคะ มาเริ่มต้นคุณครูขอทบทวนนักเรียนก่อนนะคะ ยังจำกันได้ไหม การประมาณค่าจำนวนเต็ม10นะคะ ประมาณค่าเต็ม10นะคะ ดูหลักหน่วย หลักหน่วยเป็นเลข8ค่ะทำให้หลัก10ต้องเพิ่มขึ้นมาอีก1นะคะ ดังนั้นจาก2นะคุณครูขยาย1จาก2จึงกลายเป็น3นะคะ ขอปรับตัวหนังสือหน่อยนะคะ จาก2จึงกลายเป็น3หลักหน่วยเป็น0ฉะนั้น28ประมาณค่าเต็ม10ได้30นะ ต่อไป132ดูหลักหน่วยค่ะ หลักหน่วยเป็น2ไม่ถึงครึ่งนะคะทำให้เลข3หลัก10เหมือนเดิมหลักร้อยเหมือนเดิมหลักหน่วยเป็นเลข0นะคะออกมากลายเป็น130นะ ต่อไปประมาณค่าเต็มร้อยนะคะประมาณค่าเต็มร้อยพิจารณาที่หลัก10ค่ะ หลัก10เป็นเลข4ไม่ถึงครึ่งนะคะฉะนั้นหลักร้อยจะคงเดิมคือเลข2เหมือนเดิมนะ หลักหน่วยหลัก10เป็นเลข0นะคะ ดังนั้น248ประมาณเต็มร้อยได้200นั่นเองนะคะ ต่อไป 3,229 นักเรียนดูที่หลัก10นะคะ หลัก10เป็นเลข2ทำให้หลักร้อยยังคงเดิมก็คือเลข2เหมือนเดิมนะคะ หลักพันก็ยังคงเดิมก็คือเลข3นะ หลักหน่วยหลัก10เป็นเลข0ค่ะ ฉะนั้น 3,229 ประมาณเต็มร้อยได้ 3,200 นั่นเองนะคะ ต่อไปการหาค่าประมาณเต็มพันลองเดาซิว่าต้องดูที่หลักไหน ประมาณเต็มพันให้เราดูที่หลักร้อยนะคะ หลักร้อยเป็น5ครึ่งพอดีเรามีกติกาว่าถ้าครึ่งพอดีทำให้ค่าหลักถัดไปนะคะคือประมาณเต็มพันนะคะ ต้องเพิ่มมาอีก1ค่ะ ฉะนั้นจาก4เพิ่มมาอีก1จึงกลายเป็น5หลักหมื่นเลข2คงเดิมนะคะที่เหลือ น้อยกว่าหลักพันหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยเป็น0นะคะ ทีนี้ประมาณเต็มพันเหมือนเดิมดูหลักร้อยนะคะเป็นเลข1ฉะนั้นหลักพันเปลี่ยนไหมหลักพันไม่เปลี่ยนนะคะเป็นเลข9เหมือนเดิมหลักหมื่นเป็นเลข8หลักแสนเป็นเลข1นะคะที่เหลือต่ำกว่าหลักพันเป็น0หมดเลยนะคะ โอเคอันนี้เด็กๆอาจจะยังไม่เคยเรียนนะคะลองเดาซิประมาณเต็มหมื่นต้องดูหลักอะไร ประมาณเต็มหมื่นก็คือดูหลักที่น้อยลงมา1หลักก็คือหลักพันนั่นเองนะคะ หลักพันเป็นเลข4นะคะ ยังไม่ถึงครึ่งนะคะฉะนั้นหลักหมื่นยังคงเป็นเลข2เหมือนเดิม ประมาณเต็มหมื่นต่ำกว่าหมื่นเป็น0หมดเลยค่ะ โอเค ประมาณเต็มหมื่นนะคะของ 139,435 นะดูหลักพันหลักพันเป็นเลข 9 นะคะทำให้หลักหมื่นเพิ่มมาอีก 1 นะ เพิ่มมาอีก 1 นะคะ 3 เพิ่มมาอีก 1 กลายเป็น 4 หลักแสนเป็นเลข 1 เหมือนเดิมที่เหลือเป็น 0 หมดเลยนะคะ KruMon ให้เด็กทบทวนเรื่องการประมาณค่าเต็ม 10 เต็มร้อยเต็มพันไปเพื่ออะไรเพราะว่าเราจะเอาเรื่องการประมาณค่าจำนวนเต็มเหล่านี้ไปช่วยในการหาคำตอบของการคูณได้เร็วขึ้นนะคะ โอเค คราวนี้นะคะให้เด็กลองช่วยกันตอบนะ13คูณ2นะคะคิดในใจได้นะคะ2คูณ3ได้6ใช่ไหมคะ แล้วก็2คูณ1 2คูณ1ได้2ฉะนั้น13คูณ2ได้26นั่นเองค่ะ ถัดมา13คูณ20นะคะ หลักการคิดเทคนิคนะ เราเอา13ไปคูณกับ2ได้เลยค่ะ13คูณ2ออกมากลายเป็น26นะคะ จากนั้นเรามี0 1ตัว โทษที ออกมาเป็น26ก่อนนะคะ ทีนี้เราสังเกตเห็นว่าตัวคูณมี0 1ตัวเราก็เอา0มาใส่นะ ฉะนั้น13คูณ20ออกมากลายเป็น260นะคะ13คูณ200นะคะก็หลักการเดิมเอา13ไปคูณกับ2ก่อนซึ่งเรารู้แล้วค่ะว่าได้ออกมากลายเป็น26นะคะ ลองเดาสิคะว่าข้อนี้ต้องเติม0กี่ตัว เติม0 2ตัวนะคะออกมากลายเป็น 2,600 ค่ะ ต่อไป13คูณ 2,000 นะคะ เหมือนเดิมเอา13คูณ2นะคะออกมากลายเป็น26นะคะข้อนี้เติม0กี่ตัวคะ เติม0 3ตัวนะคะจึงออกมากลายเป็น 26,000 นะคะ ง่ายไหมคะง่ายนิดเดียวเองนะมาลองดูตัวอย่างด้านขวานะคะ 15,000คูณ3ทำยังไงดี ทำยังไงดีเราก็จับ15กับ3มาคูณก่อนใช่ไหมคะ15คูณ3ได้45นะคะ จากนั้นเติม0กี่ตัวคะ1 2 3เติม0 3ตัวดังนั้นออกมากลายเป็น 45,000 นะคะ ลองดูอีก1ตัวอย่างแล้วกันเนาะ1,200 นะคะ คูณกับ30แล้วกันนะคะทำยังไงดีเอ่ย เราก็เอา12กับ3มาคูณกัน12คูณ3เท่ากับ36นะคะ แล้วเราก็ใช้เทคนิคการ นับจนเต็ม0เต็ม10นะคะ โอเคมี0 3ตัว จึงเติมเข้าไปนะคะคำตอบข้อนี้ออกมากลายเป็น 36,000 ค่ะ จะเห็นว่าถ้าคำตอบโทษทีถ้าตัวตั้งเป็นเต็ม10เต็มร้อยเต็มพันที่มี0ต่อท้ายเนี่ย เวลาคำนวณเราก็จะหาคำตอบได้เร็วมากเลยนะคะ โอเคค่ะ เราจะเอาความรู้2เรื่องนี้ไปใช้ช่วยในการคิดการหาผลคูณนะคะ ตัวอย่างโจทย์นะคะ 3,214 คูณอยู่กับ 21 นะคะ เริ่มต้นนะคะ ดูที่หลักหน่วยก่อน หลักหน่วยเป็นเลข1นะคะ โอ้ง่ายมากเลย 1 คูณอะไรได้ผลลัพธ์เท่าเดิมนะคะ 1 คูณ 4 ก่อนค่ะ 1 คูณ 4 เท่ากับ 4 นะคะ ใส่ตรงหลักนะ 1 คูณ 1 เท่ากับ 1 นะคะ 1 คูณ 2 เท่ากับ 2 1 คูณ 3 เท่ากับ 3 เท่าเดิมค่ะ บรรทัดแรกออกมากลายเป็น 3,214 นะคะ ต่อไป 2 ตัวนี้เขามีค่า 20 ให้เราเติม 0 รอไว้อย่าลืมนะคะ จากนั้นเอา 2 คูณ 4 ค่ะ 2 คูณ 4 ได้ 8 จะสังเกตเห็นว่าผลคูณตัวแรกตรงกับหลัก 10 นะคะ ต่อไป 2 คูณ 1 ได้ 2 นะคะ ใส่หลักถัดไปเลย 2 คูณ 2 ได้ 4 ค่ะ และ 2 คูณ 3 เป็น 6 สังเกตคุณครูจะใส่หลักให้ตรงกันเลยนะคะ ฝึกให้เคยชินนะคะ หลักให้ตรงกันนะแบบนี้นะคะ เห็นไหม โอเค นะคะ จากนั้นทำยังไงต่อ จากนั้นเอาผลลัพธ์ทั้ง2หลักมาบวกกันนะคะ เป็น 4 เป็น 9 เป็น 4 เป็น 7 คำตอบออกมากลายเป็น 67,494 ทีนี้เรามีวิธีการคิดนะคะ ว่าคำตอบนี้มันน่าจะเป็นจริงได้ไหม โดยการที่เราเอาตัวตั้งและตัวคูณมาประมาณค่าก่อนนะคะ ตรงนี้เป็นเครื่องหมายประมาณค่าเห็นไหมคะ ไม่ใช่เครื่องหมายเท่ากับนะ เครื่องหมายประมาณค่านะคะ โอเค ประมาณค่าเต็มอะไรดี บางคนบอกว่าประมาณค่าเต็มร้อยได้ไหมถ้าประมาณค่าเต็มร้อยได้เท่าไหร่เอ่ย ประมาณเต็มร้อยดูหลัก10ฉันทำจึงทำให้หลักร้อยยังคงเดิมก็คือ 3,200 ใช่ไหมคะ ได้เหมือนกันค่ะ อย่างข้อนี้ประมาณเต็มอะไรดี ประมาณเต็ม10เนาะนะคะ ทำให้ออกมากลายเป็น 20 คงเดิมนะคะ เพราะว่าเลข1ไม่ถึงครึ่งนะ เลข2เหมือนเดิมนะคะ แบบนี้ก็ได้นะคะ เราจึงบอกว่าเอา2ตัวนี้มาคูณกันนะคะ เอาค่าประมาณเนาะ 3,200 มาคูณกับ 21 พี่ประมาณออกมากลายเป็น 20 เนาะ ทำยังไงจำได้ไหม เอาตัวข้างหน้ามาคูณกันค่ะ 32 คูณ 2 2 คูณ 2 ได้ 4 2 คูณ 3 ได้ 6 นะคะ แล้วไงต่อคะ เด็กๆสังเกตค่ะ มี0กี่ตัว 1 2 3 เติม0 3 ตัว ปึ๊บ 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 ฉะนั้นนะคะ เด็กๆมาดูคำตอบตรงนี้สิ คำตอบตรงไหน ตรงนี้นะคะ ตรงนี้นะคะ คำตอบนี้นะคะ เราจึงเขียนว่าแสดงว่า 67,494 เด็กๆว่าเขาพอจะใกล้เคียงกับ 64,000 ไหม อาจจะไม่เป๊ะ แต่ก็ไม่ได้ห่างจนน่าเกลียดนะคะ แต่ถ้าหากข้อนี้เด็กๆลืมใส่ตรงเนี้ย เนี่ย เด็กๆชอบลืมใส่ตรงเนี้ย ลืมใส่ศูนย์หลักสิบ หลักหน่วยนะคะ คำตอบจะไม่ได้เป็นหลักหมื่นแน่ๆเลยนะคะ ฉะนั้นอันนี้ก็เป็นการเช็คคำตอบคร่าวๆ คำตอบของเรามันน่าเชื่อถือได้ไหมนะคะ ดังนั้นคำตอบข้อนี้ถือว่าพอจะใกล้เคียงกันอยู่นะ จึงตอบนะคะ 67,494 ค่ะ โอเค ทีนี้เราจะลองใช้ความรู้เรื่องการคูณนะคะ ไปแก้สถานการณ์ลองดูนะ โอ้ นี่คือ KruMon นะคะ KruMon ที่ผอมบางมาก ซึ่งไม่เหมือนตัวจริงนะ สมมติละกันนะคะ KruMon เนี่ยออกกำลังกายบนลู่วิ่งเนี่ย เห็นไหม ลู่ที่เขาวิ่งได้ เป็นไฟฟ้านะ วันละ โอ้โห วันละ 3,225 เมตร ถ้าคุณครูออกกำลังกายทุกวัน โดยวิ่งวันละเท่าๆกัน หมายความว่าอะไร วันแรกก็ 3,225 วันที่2ก็ 3,225 วันที่3ก็ 3,225 ทุกวันเท่าๆกัน เป็นเวลา 21 วัน ทำยังไงดี บางคนบอกว่าคุณครู หนูจะเอา 3,225 มาบวกกันเรื่อยๆ วันที่1 วันที่2 บวกกันทั้งหมด 21 วัน ไหวไหมคะ ได้ แต่มันจะช้ามาก การบวกซ้ำๆเท่าๆกัน เด็กๆสามารถใช้การคูณได้นะคะ เพราะว่ามันมีการเพิ่มทีละเท่าๆกันใช่ไหมคะ 21 ครั้งนะ เราใช้การคูณในการแก้ปัญหาข้อนี้นะคะ ฉะนั้นข้อนี้โจทย์ของเราก็คือ 3,000 ประโยคสัญลักษณ์นะคะ 3,225 ไปคูณกับ 21 นั่นเอง ทีนี้ แต่ข้อนี้ KruMon ว่าเด็กๆน่าจะพอตั้งคูณกันได้แล้ว คุณครูอยากรู้ว่าคำตอบข้อนี้น่าจะประมาณเท่าไหร่ได้ งั้นคิดในใจแบบง่ายๆเลย KruMon สามารถตอบภายใน 1 นาทีได้เลยว่าคำตอบว่า KruMon วิ่งประมาณเท่าไหร่ KruMon ประมาณมานะกัน 3,225 คุณครูประมาณเต็มพันได้เท่าไหร่คะ ประมาณเต็มพันดูหลักร้อยนะคะ หลักร้อยเป็นเลข2 หลักพันไม่เปลี่ยนนะคะ นั้นได้ 3,000 ค่ะ ประมาณว่า KruMon วิ่งวันละ 3,000 เมตรนะคะ ทีนี้มาลองดู 21 คุณครูประมาณเต็ม 10 แล้วกัน 21 ประมาณเต็ม 10 ได้เท่าไหร่คะ ดูหลักหน่วยเนาะ ได้ 20 นะคะ คุณครูก็ประมาณว่าคุณครูวิ่งวันละ 3,000 เป็นเวลา 20 วันก็ได้นะคะ นี่คือการประมาณค่านะ แล้วก็นำมาคูณกัน ทำยังไงคะ เมื่อนำมาคูณกันก็เอาเลขด้านหน้านะคะ เอา 3 มาคูณ 2 เท่ากับ 6 จากนั้นนับ 0 เลยค่ะ 1 2 3 4 1 2 3 4 โอ้ จึงตอบได้ว่า KruMon วิ่ง 21 วันได้ระยะทางประมาณ 60,000 เมตรค่ะ 60,000 เมตร คำถามคือ 60,000 เมตรเนี่ยเป็นคำตอบจริงๆไหมของข้อนี้ ไม่ใช่คำตอบจริงนะ แต่เป็นคำตอบที่เราประมาณค่า เราเรียกว่าคำตอบโดยประมาณนะ คำตอบโดยประมาณนะคะ เพราะเราใช้การประมาณค่ามาช่วยคิด บางทีเราไปซื้อของอย่างเงี้ย เรามานั่งกดคิดเรื่องที่เลขก็ไม่ทัน เราประมาณคร่าวๆ แต่ถ้ามันเป็นเลขกลุ่มแบบนี้ มันทำให้เราคิดได้เร็วขึ้นนะคะ อันนี้ก็เป็นการนำการประมาณค่ามาช่วยในการคำนวณการคูณนะคะ ทำให้เราสามารถหาคำตอบคร่าวๆได้นะคะ ตัวอย่างนะคะ วันนี้จะให้ลองกลับไปทำแค่2ข้อเอง ตัวอย่างเหมือนที่เราทำเมื่อกี้เลยนะคะ ก็หาผลคูณของ 54 คูณ 1,276 นะคะ เด็กๆก็ตั้งคูณปกติเลย เหมือนด้านซ้ายอันเนี้ย ตั้งคูณปกตินะคะ ลงในสมุดกระดาษ ลงในสมุดคณิตศาสตร์นะคะ ก็ให้ตรงหลักกันนะ ไม่ต้องติดตารางก็ได้ หลังจากนั้นนะคะ ด้านขวาก็เขียนเป็นพิจารณาความสมเหตุสมผลนะคะ ก็เอาตัวตั้งมาประมาณค่านะคะ ตัวคูณมาประมาณค่า อย่างข้อนี้ ตัวตั้งประมาณค่าเต็ม 10 มา ตัวคูณประมาณค่าเต็ม100มานะคะ แล้วเราก็คำหา อันนี้เป็นคำตอบโดยการประมาณค่านะคะ จะสังเกตเห็นว่าคำตอบอันนี้มันใกล้เคียงกับที่เราประมาณค่าไว้ จึงบอกได้ว่าคำตอบนี้สมเหตุสมผลนะคะ นักเรียนลองทำเองแค่2ข้อนะคะ แล้วก็ หน้า 115 นะ ลองทำมานะคะ